สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องสลิสาชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของเรื่องการงาน การเงินแล้วก็ความรักนะครับโดยภาพรวมของชาวราศีหรือชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนาะก็จะเกริ่นว่านะครับใครที่อยากจะดูดวงให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นท่านก็ต้องเช็คลัคนาของท่านก่อนเนาะว่าท่านกำเนิดอยู่ในลัคนาราศีไหนนะครับการเช็คลัคนาราศีเกิดเนี่ยมันก็คือการที่เอาเวลาเกิดบวกกับวันที่ที่เราเกิดนะครับท่านก็จะต้องรู้เวลาเกิดของท่านก่อนรวมกับวันที่เกิดเนาะรวมถึงเดือนเกิดมันจะมันก็จะกลายเป็นลัคนาราศีเกิดนั่นเองที่ผมต้องเกริ่นแล้วก็แนะนำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะมีผลกับตัวของท่านเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับมันก็จะรู้สึกแม่นกว่านั่นเองส่วนถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดของตัวเองเลยนะครับมันก็อาจจะดูได้ในในเชิงของราศีใช่ไหมที่เป็นวันเกิดอย่างเดียวเนาะมันก็จะมีผลเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะอันนี้ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรามีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วการเผยแพร่เรื่องลัคนาราศีมันเลยทำได้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีลิงก์ให้ท่านเช็คเนาะใครที่ยังไม่ไม่เคยผูกดวงหรือไม่เคยดูดวงโหราศาสตร์ไม่ไม่เคยมีใครผูกดวงเลยก็สามารถเช็คลัคนาราศีเกิดของท่านได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เนาะผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่เคยเช็คลัคนาราศีของตัวเองเนี่ยจากตารางที่เป็นรูปภาพวันเกิดที่จะเป็นตารางซ้ายมือจะเป็นช่วงเวลาของวันเกิดส่วนหัวตารางด้านบนจะเป็นช่วงเวลาเกิดแล้วก็เทียบเป็นลัคนาราศีอันนั้นผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงนะผมลองลองเช็คมาแล้วมันคนละปฏิทินเวลากันเนาะเรื่องของลัคนาราศีเกิดเนี่ยเราไม่สามารถจะแบ่งเป็นตารางแบบนั้นได้นะครับตามหลักโหราศาสตร์จริงๆแล้วนะเออนั่นแหละใครที่ให้ข้อมูลอะไรแบบนั้นมาทำเป็นตารางแบบนั้นมาผมถือว่าไม่ค่อยโอเคเนาะมันจะทำให้ชี้ช่องทางในทางที่ผิดๆสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบการดูดวงเชิงโหราศาสตร์ได้นั่นเองนะครับก็พูดกันมาเยอะแล้วเนาะก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกเนาะก็ที่จะมาพูดกันวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการงานนะครับสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีธนูอันดับแรกเราก็ต้องไปอยู่ที่ภพเรือนกัมมะการงานนะเออก็ในภพเรือนกัมมะการงานเนี่ยไม่มีดาวอะไรอยู่นะครับแต่ว่ามีดาวเล็งด้วยกันถึงสองดวงด้วยกันเออดาวดวงแรกคือดาวเนปจูนนะครับเป็นตัวแทนของครอบครัวเออครอบครัวเนาะเรื่องบ้านอ่าเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องรถรถนี่หมายถึงรถของตัวเองนะ <laughs> ไม่ใช่แบบค้าขายรถอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเรื่องรถของตัวเองอ่ะถ้าเป็นแบบซื้อมาเป็นครอบครองของตัวเองอยู่ในชื่อของตัวเองแล้วขายทำธุรกิจเกี่ยวกับรถแล้วเป็นชื่อของ เป็นเป็นชื่อของตัวเองแล้วซื้อขายเนี่ยอันนี้ทำได้นะรวมถึงอสังหาเหมือนกันที่ดินบ้านรถที่ดินเนี่ยต้องมาเป็นชื่อของตัวเองก่อนแล้วทำการซื้อขายเนี่ยถึงจะได้นะแต่ถ้าเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่นะครับแต่ถ้าต้องเป็นชื่อชื่อของคุณแล้วแล้วก็โอนไปของคนอื่นเนี่ยจะจะดีเลยสังเกตดูนะครับเช่นแบบอุ๊ยฉันขายรถในชื่อของฉันบ้านของฉันที่ดินของฉันทำไมมันดีจังฉันเปลี่ยนอาชีพเป็นนายหน้าดีกว่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นนายหน้าแล้วแบบเอ้าทำไมมันขายไม่ได้เลยเออก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในชื่อของคุณไงถ้ามันเป็นภายใต้ชื่อของคุณแล้วเนี่ยเออแล้วมันถูกโอนไปชื่อของคนอื่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับถือว่าทำได้นะเออต่อมานะครับเอ่อถ้าใคร ตั้งแต่ช่วงปีมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะไปถึงแบบนัวอีกหลายปีสิบสองปีสิบหกปีอ่ะ <laughs> อีกครึ่งชีวิตอ่ะเออถ้าที่บ้านนะมีธุรกิจกงสีหรือมีธุรกิจของครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าอยากจะใช้พื้นที่อยู่อาศัยของตัวเองนะในการทำธุรกิจนะครับหรือว่ามีคู่ครองหรืออะไรอย่างเงี้ยอยาก ญาติพี่น้องอยากทำธุรกิจทำงานร่วมด้วยนะหรือชักชวนไปทำธุรกิจกับที่บ้านนะถือว่าทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวตัวนี้เป็นเกษตรเนาะแล้วเล็งมายังเรือนกัมมะถือว่าดีเลยนะใครที่กลับไปทำงานกับที่บ้านกับครอบครัวถือว่าดีนะครับต่อมามีดาวเลขแปดดาวพระราหูมาจากภพเรือนอรินะแต่ว่าใครเริ่มมาตั้งแต่ช่วงระยะเวลานั้นนะครับแล้วก็ในจังหวะของเดือนตุลาคมเป็นต้นมานะมันจะเจอปัญหาแหละจนถึงวันปัจจุบันนี้นะใครได้เริ่มมาแล้วหรือว่ากระทั่งถึงตอนนี้มันจะมีปัญหานะครับเออมันจะมีปัญหาแต่เดี๋ยวมันแป๊บเดียวแหละถามว่าดีไหมมันดีนะตามที่ผมแนะนำนะครับแต่ว่ามันจะแย่ในตรงที่แบบเผอิญมันมีดาวพระราหูมันจะเข้ามาอยู่ในช่วงระยะเวลาเนี้ยแค่ปีครึ่งเนาะปีกับหกเดือนอ่ะก็เดี๋ยวมันจะครบแล้วนะเออปีนี้ก็ถือว่าครบหนึ่งปีแล้วใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้นต้นปีเนี่ยเดี๋ยวพระราหูก็จะยกย้ายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวการทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับที่บ้านหรือว่าทำอยู่กับที่พักอาศัยของตัวเองเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับอืมเนาะในช่วงต้นมันอาจจะเออหลายท่านนี่อาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันทำมาแล้วไม่เห็นดีเหมือนอาจารย์แย่อาจารย์พูดเลยมันมันแค่เป็นแค่ช่วงนี้นะครับก็ครบปีแล้วเดี๋ยวพอดาวพระราหูมันยกย้ายไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับแต่ถ้าทำธุรกิจอยู่กับบ้านแล้วเป็นธุรกิจออนไลน์ค้าขายอยู่เบื้องหลังเนาะไม่ค่อยเป็นรูปธรรมมากนักนะเหมือนเป็นเงาอย่างเงี้ยอันนี้จะดีนะเอ้ยไม่ไม่ดีดิมันอาจจะแย่นะแย่กว่าเดิมอีกนะเอออาจจะหลายคนแบบว่าอาจจะแบบเออกลับมาขายของออนไลน์อยู่กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแย่กว่าเดิมนะเพราะว่าดาวในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นดาวพระราหูมันเป็นอริด้วยเออจริงๆชาวลัคนาราศีธนูทำออนไลน์ไม่ค่อยขึ้นนะผมมองว่านะทำธุรกิจอะไรที่มันเทาๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยขึ้นนะครับทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบไม่ค่อยมีตัวตนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยขึ้นนะมันจะไม่ค่อยดีอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันลืมดูไปเพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวแห่งภพเรือนอริด้วยนะครับก็แต่ถ้าใครทำธุรกิจในเชิงนี้แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ไปขอพรขอบุญบารมีจากพระราหูบ่อยๆเนาะไปไหว้พระราหูบ่อยๆก็จะช่วยอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ให้มันผ่อนคลายลงไปนะครับต่อมาในมุมเล็งอ่ามีดาวสองดวงนี้ที่ผมเกริ่นไปแล้วเนาะเล็งมาแล้วก็ไม่มีอะไรละก็ไปดูในมุมของมุมตีโกนกันบ้างมุมตีโกนก็คือมุมสามเหลี่ยมเนาะในมุมสามเหลี่ยมก็มีดาวด้วยกันถึงถึงสามดวงที่มาตีโกนนะครับก็อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะทำงานอะไรแล้วจะรู้สึกแบบเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยติดเนาะอืมจริงๆจริงๆชาวลัคนาราศีธนูส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ที่ที่แบบผู้ใหญ่เมตตานะแต่ช่วงระยะเวลานี้ตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมานะครับจนถึงพฤษภาคมปีหน้าอาจจะรู้สึกว่าเข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยติดนะแล้วก็ทำงานอะไรก็รู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างนะสำหรับเออมันจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละเจออุปสรรคปัญหาด้วยนะเวลาทำงานโปรเจกต์อะไรด้วยตัวเองคิดทำอะไรแล้วเหมือนแบบมันไม่เข้ามือมันไม่เข้าเป้าตามที่ตัวเองคิดนะเออไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าแหละตั้งแต่เมษานะที่ผ่านมาไปถึงเพราะว่าดาวตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอริด้วยไงเออแล้วก็ตีโกนมาอย่างเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยติดมือไม่ค่อยเข้ามือตัวเองสักเท่าไหร่ต่อมามีดาวมฤตยูนะครับก็มาจากเพื่อนฝูงวงสังคมที่ไม่สนิทด้วยนะครับเออระมัดระวังเพื่อนฝูงวงสังคมที่เราไม่ค่อยสนิทด้วยนะอาจจะนำปัญหาอุปสรรคอะไรมาให้กับท่านนะครับเออโดยเฉพาะคนต่างช่องต่างชาติด้วยนะช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับก็จริงๆถ้าทำงานทำอะไรเกี่ยวกับคนต่างชาติเนี่ยผมไม่แนะนำเนาะมันอาจจะทุนต่างชาติอะไรเงี้ย import ส่งออกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีนะหรือว่าเป็นเทคโนโลยีสื่อสารอะไรเงี้ยการแก้ปัญหามันจะไม่ค่อยดีนะเออทำอะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยหวือหวา basic basic อ่ะน่าจะดีกว่านะครับทำอะไรที่มันเป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นสิ่งที่ครอบครัวของท่านทำมาอยู่แล้วเออที่มันไม่ค่อยแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะดีกับท่านเนาะเพราะว่ามุมดวงดาวของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอริไงมันก็อาจจะทำได้แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหากับตัวท่านมากกว่าเนาะหรือว่าการนำเข้าส่งออกจากต่างประเทศหรือว่าร่วมงานกับคนต่างประเทศเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหากับท่านมากกว่านั่นเองนะครับต่อมาก็มีดาวพลูโตเนาะมาจากภพเรือนปุตตะในเรื่องการงานถ้าใช้ลูกน้องเนี่ยเออใช้ลูกน้องนะครับในการทำงานเนาะช่วยทำมาหากินเนาะหรือว่าร่วมลงใครที่เป็นวัยที่มีลูกแล้วอย่างเงี้ยร่วมลงทุนกับลูกของท่านนะหรือว่าให้ลูกของท่านถือว่าถ้าลูกของท่านแนะนำนะหรือว่าเราให้เงินลูกให้ทุนลูกในการที่จะแบบทำธุรกิจอย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆนะครับจะนำพาเงินทองมาให้กับตัวท่านเนาะเออก็ให้ไว้ใจลูกของท่านให้ได้กับลูกน้องนะครับรวมถึงยิ่งถ้าเข้าสู่ในช่วงของหลังวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปแล้วเนี่ยถ้าลูกของท่านหรือว่าลูกน้องของท่านมีนำเสนอโปรเจกต์อะไรมาให้ลงทุนทำอะไรถือว่าทำได้เลยแล้วก็ดี มากๆด้วยนะครับจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมเนาะถ้ามันมีโปรเจกต์อะไรแนวๆนี้เข้ามาเนี่ยลูกน้องของท่านเนี่ยแนะนำมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับนอกจากจะดูในภพเรือนการงานแล้วก็ต้องไปดูในดาวการงานของท่านกันบ้างดาวการงานของท่านคือดาวเลขสี่นะเออดาวเลขสี่ดาวพระพุธแล้วอยู่ในมุมวินาศช่วงที่ผ่านมานะครับดาวเลขสี่ดาวการงานของท่านเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วอยู่ตรงนี้ในภพเรือนวินาศนะครับเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆก็ให้ระมัดระวังเนาะการพูดจาเนี่ยอาจจะปากโป้งปากเสียนะใช่ไหม <laughs> ชาวลัคนาราศีธนูจริงๆตัวท่านก็เป็นคนที่ปากไวอยู่แล้วนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูจะพูดอะไรตรงๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ปากไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเงียบๆไว้จะดีกว่าเนาะอืมแล้วก็รวมถึงเอกสารสัญญาแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนะครับแล้วก็ช่วงในวันที่เอ่อกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนธันวาคมก็ระมัดระวังเอ่อการเซ็นสัญญากับบริษัทต่างชาติต่างประเทศเนาะหรือว่าแดนไกลนะครับเออหรือว่าการเดินทางไปไหนไกลๆก็ระมัดระวังเนาะกับที่ทำงานก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะจากการทำงานนะครับแล้วก็มีเลขเก้าอ่าก็ช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมาถ้าถ้าระมัดระวังเนาะกับกับการเซ็นสัญญากับการทำสัญญากับกับคนต่างเพศด้วยนะครับการทำงานกับคนต่างเพศระวังถูกเขาหักหลังได้เนาะรวมถึงคู่ครองของคุณด้วยนะครับอืมอาจจะมีปัญหากันในเรื่องการทำงานเนาะเรื่องสัญญาต่างๆนะครับมันก็จะมีเกณฑ์ไปจนถึงวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคมนี้แหละในเกณฑ์ที่แบบเกี่ยวกับ partner ต่างเพศกับคู่ครองอ่าการการการทำงานร่วมกันกับคู่ครองเนาะเออก็จะมีปัญหาถึงเพียงแค่วันที่สี่ธันวาคมนะครับเดี๋ยวมันก็จะยกย้ายไปละเออในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้แหละนะต่อมามีดาวอะไรอีกที่ทำมุมเล็งก็เออไม่มีอะไรนะก็เกริ่นไปแล้วเนาะในมุมนี้นะครับดาวเลขห้ากับดาวเลขศูนย์เนี่ยก็จะมีดาวพระอังคารอ่าอีกนิดหนึ่งก็อังคารเดินทางวิปริตนะโอ้โหอ่าหนักสุดในเรื่องของกับความผิดพลาดของตัวเองนี่แหละระมัดระวังนะน่าจะผิดพลาดบ่อยนะเนี่ยแบบลนไงเจองานร้อนงานรีบลนทำอะไรเอกสารสัญญามันผิดพลาดใช่ไหมเออแล้วก็มันอาจจะปากโป้งเก็บความลับนู่นนี่นั่นไม่ค่อยอยู่นะครับปากไปแบบหลุดพูดอะไรไปที่มันแบบไม่ค่อยดีเออนั่นแหละนะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ในช่วงนี้แค่นั้นเลยนะครับยาวไปจนถึงแหละเรื่องนี้เชื่ออ่ะถ้าให้สรุปเลยนะภาพรวมก็ถือว่าทรงๆโอเคแต่สิ่งที่ระมัดระวังมากที่สุดไปจนถึงต้นปีนั่นก็คือเรื่องของเอกสารสัญญาความผิดพลาดนะการเซ็นต่างๆนะครับให้ระมัดระวังรอบคอบอ่านทุกรายละเอียดนิ้วแล้วรวมถึงเรื่องการพูดจาเจรจาสื่อสารเนาะอาจจะนำพาความผิดพลาดความแบบวินาศมาให้กับท่านได้เลยนะครับแล้วก็เก็บความลับให้อยู่มีโปรเจกต์มีความลับอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องการงานก็อย่าไปพูดอย่าไปเก็บปากสงบปากสงบคำไว้นะชาวลัคนาราศีธนูจะทำให้ท่านดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ให้ทนๆไปก่อนเนาะเออนะเดี๋ยวปีใหม่ขึ้นมันจะดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวเลขสี่เนี่ยดาวพระพุธดาวการงานของท่านเดี๋ยวมันก็จะขยับตัวนะเคลื่อนย้ายไป ช่วงนี้มันอาจจะดูนิ่งๆนะอาจจะเจอแต่แบบปัญหาเรื่องการผิดพลาดทำงานผิดพลาดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหรือว่าใครที่แบบเป็นคนรอบคอบอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่เจอเรื่องนี้ไงแต่ถ้าเป็นวันที่แล้วก็การงานภาพรวมก็จะดูแบบนิ่งๆไม่ค่อยหวือหวานะแต่ถ้าแต่ถ้าไปนู่นแหละดาวเลขสี่ย้ายเมื่อไหร่นะครับช่วงต้นปีเนาะมกราเออถ้ามันย้ายเมื่อไหร่ไปอยู่ตัวตนของท่านเนี่ยโอ้โห การงานทับตัว <laughs> เออ มีงานร้อนงานรีบไม่ไหว <laughs> งานนี่คือทับตัวนะเออใครที่ตกงานก็เออมีโอกาสช่วงนี้อาจจะตกงานตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วแล้วก็อาจจะหางานไม่ได้เนาะหลายท่านนะที่ตกงานก็อาจจะหางานไม่ได้ก็อาจจะตกงานมาตั้งแต่ตุลาคมก็เดี๋ยวปีใหม่ฟ้าใหม่ก็จะได้งานแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะใครที่ตกงานอยู่หางานเนี่ยเดี๋ยววันที่ เนี่ยถ้าดาวเลขสี่ย้ายไปอยู่ในเรือนตัวตนเท่าไหร่การงานมาทับตัวหางานยังไงก็ได้นะนะให้อดทนกันอีกนิดนึงช่วงนี้ก็ประหยัดประหยัดกันเนาะคนที่มีเงินเงินเก็บไม่ค่อยเยอะนะหางานแล้วมันไม่ได้มันไม่รุ่งอย่างเงี้ยก็ก็ประหยัดประหยัดหน่อยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการเงินนะการเงินแล้วก็ต้องไปดูภพเรือนกระดุมพระเออภพเรือนกระดุมพระเนี่ยหลักๆแล้วมันก็จะเสียเงินไปกับลูกน้องลูกของท่านนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะถ้าใครไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเออก็ไม่มีก็คือไม่ได้มีเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายกับตรงนี้เนาะต่อมามันมีมุมเล็งก็โอ้โหมีค่าใช้จ่ายเสียหายอะไรปุบปับนะได้เงินก้อนนะหรือว่าสูญเสียเงินจากคดีความนี่คือหนักเลยนะเนี่ยเออก็ได้นะถูกโกงถูกขโมยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเออมีเกณฑ์เสียเงินในช่วงนั้นเนาะมีการใช้จ่ายปุบปับอุบัติเหตุนะหรือว่าได้รับมรดกปุบปับก็ได้หรือว่าส่วนใหญ่แล้วจะสูญเสียมากกว่านะครับโดยเฉพาะเกิดคดีคงคดีความอะไรอย่างเงี้ยปรับเฉียบพลันเลยนะเออแบบหนักเลยแหละนะก็ระมัดระวังถูกโกงถูกหลอกด้วยนะครับต่อมามีดาวเลขห้าเนาะทำมุมตีโกนอีกนะครับดาวเลขห้ามาจากภพเรือนตัวเองด้วยก็หาเงินหาทองได้ลำบากมากขึ้นนะกับตัวเองก็พูดไปแล้วเนาะมีดาวเลขศูนย์ก็ระวังถูกหลอกถูกโกงสำหรับเพื่อนฝูงที่ไม่ค่อยสนิทด้วยเนี่ยก็อย่าไปให้หยิบยืมนะเออแต่ถ้าสนิทสนิทเนี่ยถือว่าทำได้นะครับคนต่างชาติต่างประเทศเนี่ยหรือว่าทำทำธุรกิจทำเงินเกี่ยวกับใครที่เคยทำเงินเกี่ยวกับต่างต่างประเทศ import ส่งออกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรตั้งแต่ประมาณมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะปีที่แล้วนั่นเองนะตั้งแต่มีนาปีที่แล้วก็คือไม่ดีนะครับเรื่องพวกธุรกิจส่งออกหรือนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดีเนาะอืมนอกจากนี้นะครับก็ไปดูในเรื่องของดาวการเงินกันบ้างดาวการเงินของชาวธนูนะเป็นดาวพระเสาร์นั่นหมายความว่าพระเสาร์เป็นความเหนื่อยยากนะการเงินของท่านเนี่ยมันต้องเหนื่อยด้วยตัวเองเท่านั้นแหละถึงจะได้มานะใช่ไหมชาวลัคนาราศีธนูแน่ๆเลยนะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องหาเงินมาด้วยลำแข้งลำน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับบุก ไม่ได้อะไรมาแบบฟุกๆอ่ะต้องได้มาแบบยากๆอ่ะนะแล้วก็มาอยู่ในช่วงนี้ไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะตั้งแต่มีนาปีที่แล้วเหมือนกันก็ระมัดระวังการถูกโกงเออหรือว่าการเข้าร่วมลงทุนกับเพื่อนฝูงที่ท่านไม่ค่อยสนิทมาก ในมุมเล็งก็ไม่มีอะไรในมุมตรีโกณก็ไม่มีอะไรนะครับก็หลักๆในเรื่องการเงินระมัดระวังการถูกโกงการการถูกโกงการเซ็นสัญญาใดๆกับการลงทุนใดๆกับ คนที่เราไม่ค่อยสนิทมากเออเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องความรักความรักผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับในส่วนเบื้องต้นจะพูดถึงคนโสดก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นพูดของคนที่มีคู่แล้วเนาะสำหรับคนโสดนะครับในภพเรือนปัตตนิคู่ครองก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีดาวดวงใดมาอยู่นะก็จะมีดาวเลขหกดาวพระศุกร์เล็งมาจากภพเรือนโชคลาภอ่าคนโสดนะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะช่วงปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงโค้งสุดท้ายของท่านก็คือวันที่ห้าธันวาคมนะครับมีโอกาสเจอคู่ที่ดีมากๆเนาะคู่ที่แบบจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับถ้าหลุดจากตรงนี้ไปก็อาจจะเจอยากหน่อยเนาะหรือว่า พัฒนาพัฒนาจากความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิทมาเป็นคนรักก็ได้นะครับต่อมา ในมุมตรีโกณก็จะไม่มีดาวอะไรอยู่ด้วยเนาะเออเอ้ยมีดาวเลขเจ็ดนี่แหละอยู่ด้วยก็จะเป็นเรื่องการเงินก็อาจจะเป็นคนที่อ่าอาจจะถ้าเจอในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อาจจะเจอคู่ครองที่แบบหาเงินเก่งนะเอออาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งดูแล้วแบบเป็นคนเป็นคนแบบสู้งานเอออะไรประมาณนี้ด้วยการแบบพบปะเจอจากการเจอแบบสังคมเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยอาจจะพัฒนามาจากแบบเพื่อนฝูงวงสังคมที่ไม่สนิทด้วยนะแล้วก็คู่คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบใจนักเลงหน่อยดูห้าวๆนะแต่แบบเออเป็นคนขยันหาเงินหาทองอะไรเงี้ยร่วมด้วยนะครับอ่านอกจากไปดูภพเรือนคนรักคู่ครองแล้วคนโสดนะก็ก็อาจจะต้องไปดูในดาวของคนรักคู่ครองนะดาวของคนรักคู่ครองก็เออช่วงนี้ไม่ดีเออช่วงที่ผ่านมาตุลาคมเนี่ยไม่ดีก็ระวังถูกหลอกถูกไปเป็นมือที่สามได้นะครับเออก็ให้ระมัดระวังเนาะตั้งแต่ตุลาคมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพอวันที่สี่ดาวดาวดาวความรักคู่ครองของท่านเนี่ยก็จะหลุดจากภพเรือนวินาศแล้วก็จะดีขึ้นนะก็จะถือว่าดีเลยแหละถ้าโอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นบอกว่าจะในเรื่องของเจอคนรักคู่ครองที่ดีในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมปลายเดือนพฤศจิกาถึงถึงต้นเดือนธันวาคมหลังหลังวันที่ห้าธันวาคมก็ยังจะมีอยู่นะครับเพราะว่าดาวคนรักคู่ครองท่านเนี่ยจะจะมาอยู่ในเรือนลาภะโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเจอคู่ได้อีกเช่นกันนะเออแล้วก็ถือว่าดีดีด้วยแหละช่วงนี้เป็นพีเรียดที่ดีกว่าช่วงปลายเดือนพฤศจิกาถึงถึงวันที่ห้าธันวาคมอีกนะดีกว่าด้วยเออดีกว่ามากๆด้วยนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะจำไว้เลยนะครับก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดีมากๆเลยเนาะคู่คู่พรคู่ของท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะได้มาจากสายมูนะ <laughs> การมูเออหรือว่าบุญเก่าของท่านนั่นเองเพราะว่าดาวคู่ครองของท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็นี่แหละเป็นลัคนาราศีเดียวที่ถ้าไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมักจะได้คู่เนาะเออแล้วก็ถ้ายิ่งในช่วงตั้งแต่วันที่ ใครยังโสดอยู่นะตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมไปจนถึงประมาณวาเลนไทน์ปีหน้านู่นแหละก็ถ้าไปขอพรอยากได้คู่อะไรเงี้ยถือว่าจะปังแล้วก็ดีมากๆจะได้คู่ที่ดีมากๆนะครับพอหลังวันที่ห้านอกจากตามที่ผมบอกแล้วนั่นแหละก็จะเจอคู่กับคนที่แบบเพื่อนฝูงที่จากเพื่อนฝูงวงสังคมอ่าก็ได้นะแล้วก็อาจจะได้มาจากคนที่เพื่อนที่ที่ไม่ค่อยสนิทด้วยแนะนำให้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบขยันขันแข็งอย่างที่ผมบอกเนาะเป็นคนสู้งานภายนอกอาจจะดูก้าวร้าวเอออาจจะดูแบบห้าวๆนะแต่จริงๆแล้วเป็นคนแบบสู้งานถ้าเป็นคนลักษณะเนี้ยสู้งานหาเงินเก่งเนี้ยคนนี้แหละใช่เลยนะครับก็จะอยู่กับเราได้ไปยาวๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ดีด้วยเนาะตามชะตานะครับก็นะคนโสดก็เตรียมตัวนะไว้นะครับตามที่ผมกล่าวเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับในภพเรือนปัตตานีก็ไม่มีอะไรมีดาวเลขหกเล็งดาวเลขหกมาจากภพเรือนลาภโชคลาภช่วงนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะถือว่าก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับถือว่าดีนะก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากขึ้นนะอาจจะแบบเออมีในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงห้าธันวาคมเนี่ยเออก็จะรู้สึกได้ว่าเพื่อแฟนของคุณเนี่ยเอาใจมากขึ้นอาจจะไปทำผิดอะไรมาบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะใช่ <laughs> นะเอออาจจะรู้สึกว่าเอาเอาใจมากขึ้นนะอาจจะแบบไปทำอะไรบางอย่างผิดมาก็มีความเป็นไปได้นะสูงนะครับอาจจะมาง้อเออมาตื้ออาจจะทะเลาะกันนะในช่วงช่วงนี้แหละเออเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้แหละเออแล้วก็อาจมาตามตื้อตามง้อก็ได้นะตามแบบเอาอกเอาใจนะแล้วก็ เออในมุมเล็งมุมตีโกนก็นั่นแหละคู่ของคุณก็อาจจะแบบขยันเข้าหาสังคมเพื่อนฝูงเยอะนะเพื่อไปหาเงินหาทองนะครับเออก็อาจจะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะเข้าหาเพื่อนฝูงวงสังคมบ่อยหน่อยเพื่อไปหาเงินหาทองเนาะคู่ของคุณนะแต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความระระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบไปเจอคนเยอะๆแล้วอาจจะมีชู้อะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ถ้าว่าแบบมันไม่ดีก็ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีเนาะนอกจากนี้ถ้าไปดูดาวคู่ครองของคุณกันบ้างดาวคู่ครองคุณก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะเออเพราะว่าตั้งแต่ตุลาคมละในการที่ดาวคู่ครองของท่านเนี่ยมาอยู่ในภพเรือนวินาศที่เกี่ยวข้องกับกับมือที่สามด้วยนะลับๆมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่คู่ครองคุณเนี่ยก็มาทำดีทำง้อง้อคุณนะแต่พอผ่านมันอาจจะเป็นแค่ชั่ววูบแหละแต่พอผ่านไปในวันที่สี่หรือห้าธันวาคมไปแล้วมันจะดีขึ้นนะเออมันแค่เป็นช่วงนี้แหละที่อาจจะวูบวาบสักนิดหนึ่งนะเอออาจจะน่าจะเป็นชู้หรือว่าแบบจากคนในที่ทำงานนี่แหละนะเออของของของคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะมีลับลมคมในไปมีกิ๊กกับคนคนในที่ทำงานนะคู่ของคุณนะเออแล้วเราจับได้อะไรอย่างงี้ไงมีความเป็นไปได้สูงเนาะเช่นแบบไปรู้ว่าแบบเดินทางไปด้วยกันแบบ outing ด้วยกันมีความไปแบบไปปิ๊งปังกันแบบจากการ outing อะไรอย่างเงี้ยเออก็มีความเป็นไปได้เนาะแต่ว่าใครไม่มีก็คือไม่มีนะครับแต่ถ้ามันมีเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่แบบเดี๋ยวแฟนคุณก็จะเริ่มตีตัวออกห่างจากคนคนนี้นะเออตั้งเดี๋ยวห้าธันวาคมเขาจะตีตัวออกห่างแล้วแหละก็ถือว่ากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์หน่อยเนาะก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนู ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสุขภาพสำหรับสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูก็ให้ระมัดระวังเรื่องระบบขับถ่ายเนาะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนไปถึงต้นเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะแบบปวดหัวเออปวดตาบ่อยเนาะตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาก็จะเป็นคนที่แบบปวดหัวปวดตาไมเกรนบ่อยเนาะเออจะแบบหนักกว่าเดิมนะปวดตามีปัญหาเรื่องตาสายตาระมัดระวังนะครับรวมถึงแบบน่องหน้าแข้งอะไรเงี้ยกระดูกนะเออก็มีมีมีความเป็นไปได้สูงนะครับปวดหัวเนี่ยไมเกรนขึ้นอย่างเงี้ยเยอะนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ระวังแบบท้องไส้การแบบอืมระบบภายในนะท้องไส้เนี่ยระมัดระวังให้มากๆเลยนะครับรวมถึงช่องคอเนาะลำคอเอออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโค้งสุดท้ายของปีก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ